เวิร์กช็อปนี้เราจะมาเรียนการตัดต่อภาพนะครับ ตัดต่อภาพอย่างง่ายที่เราได้เคยเรียนไปแล้วในชั่วโมงการเรียน เข้าสู่โปรแกรม วิธีการเปิดไฟล์ภาพ ดับเบิลคลิกที่หน้าจอ เปิดภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ หนึ่งภาพ ผมจะใช้ภาพภาพนี้เป็น background นะครับ และเปิดอีกรูปหนึ่งขึ้นมา ไฟล์ Open ผมจะต้องการตัดรูปนี้นางแบบคนนี้ไปใส่ใน background ของหน้าต่างนี้ อ่า เราจะดู ใช้ sense นะครับในการเลือกเครื่องมือที่จะใช้ในการตัดต่อ นะครับ คลิกเรื่อยๆครับเราซูมเข้ามาใกล้ๆ คุณจะเจอปัญหาปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยที่สุดคือเลือกเสร็จแล้วมันเส้น selection เนี่ยมันเลยออกไปนอกวัตถุของเรา เรากด alternate ค้างไว้ คุณสังเกตว่าเมาส์ของคุณเนี่ยจะมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงกลาง กดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับ ไม่ต้องปล่อย แล้วก็คลิกกลับเข้ามา ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่คือเทคนิคง่ายๆในการตัดต่อนะครับ อ่ะพอเราได้เสร็จ อ่าในตัวนี้นิดนึง ลบออกไปพอเลือกเสร็จคุณจำได้ไหมว่าเราเคย Copy แบบธรรมดาแล้วก็ Copy แบบใส่ฟิต อ่า ใส่ฟิลเตอร์ ถ้าเรา copy ไปธรรมดาเนี่ยเส้นขอบตรงนี้มันจะแข็ง และมันจะดูเหมือนภาพตัดต่อ แต่ละถ้าเราใส่ filter selection filter เข้าไปเนี่ย modify filter ผมจำได้ที่สอนในห้องเรียนเราใส่ ห้า หรือ หก พิกเซลประมาณนี้ แต่การตัดต่อรูปคนเนี่ย ผมขอใช้ในการใช้ สาม พิกเซลก็พอ แล้วก็โอเค พอทำเสร็จแล้วคุณ copy ด้วย Ctrl C เลย นะสลับหน้าต่าง แล้วมาวางไว้ตรงนี้ Ctrl V เห็นไหมครับ ดูรอยตัดมาเมื่อกี้นะครับ เราใส่ฟิลเตอร์แค่ สาม พิกเซลเท่านั้น การขยับ การเลื่อนภาพ ภาพนี้ อขอเริ่มต้นเรื่อง layer นิดนึงนะครับ layer เราเรียนมาแล้วนะครับ layer นี่คือ layer ของรูปภาพ ดารานางแบบที่เราวางลงครั้งแรก ขอเปลี่ยนชื่อนะครับ ดับเบิลคลิก เขียนว่าอ่า woman นะฮะ การที่เราจะขยับรูปภาพได้เราต้องเปลี่ยนเครื่องมือ เครื่องมือ move move คือการเคลื่อนไหว เคลื่อนที่ คลิกตรงนี้นะครับ เราจะสามารถขยับได้ เลื่อนได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามาเลือกที่ background และเราจะเลื่อนรูปมันไม่ได้นะครับ เพราะ layer ทุกตัวมันมีอิสระ อิสระต่อกัน หรือถ้าง่ายๆครับ คลิกขวาที่รูปใดรูปหนึ่ง แล้วเลือกตัวแรก คำสั่งตัวแรกเสมอ เราจะขยับ background เราคลิกขวาที่ background แล้วเลือกตัวแรก เราจะขยับนางแบบ แล้วก็คลิกขวาที่นางแบบแล้วเลือกตัวแรก มันก็จะสามารถขยับได้นะครับ หาตำแหน่งวางที่ดีครับ ตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ เราต้องซ่อนเหลี่ยมไว้ เราต้องวางมุมนี้ หรือว่ามุมนี้เราก็ถอยลง วิธีการย่อหรือขยายภาพไปที่ Edit อย่าลืมนะครับ เราจะทำงานเกี่ยวกับ layer ตัวนี้ เราต้องเลือก layer Woman ตัวนี้ Edit Transform อ่า Free Transform นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราคลิก อ่า Free Transform ขึ้นมาเสร็จเนี่ย อ่า Free Transform เราสามารถใช้คีย์ลัดด้วยการกดปุ่ม Ctrl T เลยนะครับ ได้เหมือนกัน วิธีการย่อขยาย เราจะทำงานเกี่ยวกับมุมเท่านั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งมุมเท่านั้น กดชิปค้างไว้ ถ้าใครไม่กดชิปเวลาสอบนี่ผมหักคะแนนนะครับ กด Shift ค้างไว้ มันจะรักษาระดับของรูปของคุณเห็นไหมครับ รูปมันจะไม่อ้วนไปไม่ผอมไป ทำงานเสร็จ คุณต้องกด Enter ทุกครั้งนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะเรา ตัวนี้เรามีปัญหาบ่อย เราต้องกด Enter ทุกครั้งในการทำงานเสร็จ ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่สามารถใช้คำสั่งอื่นได้ การลบวัตถุ เดี๋ยวผมจะลบวัตถุออกจากทะเลก่อน คุณจะ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดผมสอนพวกคุณไปแล้วว่าการลบวัตถุออกจากชิ้นงานที่เราไม่ต้องการเนี่ย เราจะใช้เครื่องมือ Clone Stamp ตัวนี้ ถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราจะใช้ในการรีทัชใบหน้าคนหรือรีทัชเรือนร่างของคน แต่ถ้าเราจะลบออกจากวัตถุตรงนี้เราจะใช้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า ผมจะใช้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หายเรียบร้อยครับ แล้วผมจะขยับนางแบบมา ผมเลือก layer นางแบบ ด้วยเครื่องมือ Move วาง คุณดูขอบดีนะครับ อ่า เรายังไม่สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เราจะมีติด background มาด้วยบริเวณนี้ เราเลือกเครื่องมือ อ่า Magic เอ้ย Quick Selection คลิกหนึ่งครั้ง อ่า แล้วก็ลบกดปุ่ม delete เลยนะครับ เห็นไหมครับ อืมเราจะมีสอง layer อยู่ผมขอจบคำบรรยายในเวิร์กช็อปนี้เท่านี้นะครับ